วันนี้มาอยู่กับช่อง Fox game นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Map Dress To Impress กันค่ะ วันนี้มีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งอัปเดตนี้นะคะ อัปเดตในวันที่ 28 หรือวันเสาร์ที่ 28 กันยายนนะคะ หรือวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งอัปเดตตอนเวลาสองไอ้ 3 ทุ่ม 20 นะคะ ซึ่งตอนนั้นน่าจะใครหลาย ๆ คนน่าจะนอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตใหม่กันนะคะทุกคน มีโค้ดเข้ามาใหม่ถึง 4 โค้ดเลยนะคะ และเคียวที่เราถืออยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นโค้ดใหม่ใน 4 โค้ดนั้นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปไว้ให้นะคะ เป็นคลิปสั้นนะคะ สามารถกดเข้าไปดูในช่องเราได้เลยนะคะ นี่นะคะ โค้ดใหม่จะมีถึง 4 โค้ดเลยนะคะ จะเป็นชุดเดรสนะคะ แล้วก็มีเคียวหรือขวานนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าดาว แล้วก็มีโบค่ะ ซึ่งจะมีของใหม่ที่ 4 ของใหม่นะคะ หรือว่าของโค้ดเนี่ยที่สามารถ customize เองได้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะของเรานะคะที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนนั่นแหละนะคะ ซึ่งเราก็สามารถ customize เองได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีทรงผมใหม่มาถึง 5 ทรงเลยนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ ทรงนี้ ทรงนี้ แล้วก็ทรงนี้ค่ะ ซึ่งทรงนี้นะ บางทรงนะคะสามารถแยกหน้าม้าออกได้ด้วยนะคะทุกคนบางแล้วก็ไม่มีหน้าม้าใหม่มานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ห้องลับลาน่านะคะ ไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว ทุกคน เดี๋ยวคือตอนนั้นใช่ไหมพูดเลยนะ คือเมื่อกี้เรากำลังบอกว่าห้องลับลาน่าเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้เลยใช่ไหม คือตอนที่อัปเดตใหม่อะเราเข้ามาตรงห้องลับใช่ไหมมันเข้าไม่ได้ทุกคนเราก็เลยงงไงทำไมมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมอ้าว อ๋อ อัปเดตนะคะ ผิดนะคะทุกคน คือห้องลับลาน่าเนี่ย คือยังอยู่นะคะ แต่ว่าลาน่าตอนนี้ค่ะได้หายตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่า creepypasta อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัดนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อ เอาออกไม่ได้ <laughs> แล้วก็ ชุดลาน่านะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็มาอยู่ตรงนี้นานแล้วนะคะ น่าจะนานแล้วแหละ ไม่นานหรอก ก็เพิ่งอัปเดตนี้มันชุดลาน่าก็เพิ่งจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อะไรเอ่ย แล้วก็ VIP นะคะ VIP มีของใหม่มาหนึ่งชิ้นนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นของอะไร เพราะว่าเราอะไม่ได้เรานะคะ เราไม่ได้เติม VIP นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ